สวัสดีครับอาจารย์ ทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาเต่านกเขานะครับ กีฬาแห่งความอดทนนะครับ มื้อนี้อีสานลานดินส่งนก ตัวหนึ่งครับผมเป็นนกแม่นะครับ ไปแห่อาจารย์โหมดนะครับทหารโหมดนะ อาจารย์โหมดน้ำพองนะครับ เพิ่น สั่งลูกเซเว่นไว้นะครับ เพิ่นอยากได้เป็นมาเลเสียงปลานะครับลูกเซเว่นตัวนี้หนุนคู่เก่งครับเป็นนกที่ได้ลูกแล้วนะครับให้ลูกมีผลงานแล้วนะครับ เดี๋ยว เสียเบิ้งนะครับลูกเซเว่นเขาครับเบิ้งบ่องไหนจังหูจักก็เป็นลูกเซเว่นนะครับโอ้ ปากตุ่มน้อยๆอาจารย์ นก แม่นี่จ่ายลูกแล้วครับจ่ายลูกมีผลงานพร้อมเฮ็ดดีครับลูกมัน โอ้อ้วนบักขนาดเลย นกแม่กำยะพุ่นละครับ ลูกเซเว่นนะครับ สัญลักษณ์ของลูกเซเว่นกับห่วงสีโอรสนะครับ ห่วงสีโอรส หมัด04นะครับตัวนี้พี่นั่งเป็นคนเพาะนะครับเนาะ ชุดนี้ เล่นดีครับอาจารย์ รับประกันเลยชุดนี้เล่นดี100%นะครับ เหียค่ำคู่ค่ำแม่นี่นะครับให้ลูกใจลูกดีครับใจลูกออกมาเหียค่ำคู่ค่ำครับ แบบแม่เลยครับเสียงแบบแม่เลยเสียงกลางไปหาใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงกล่องจะเข้ากันพี่น้อง น้ำเงี้ยนี่พร้อมเลยนะอาจารย์หมด ครับผมนี่นะครับอาจารย์หมดนะครับ หมดน้ำพองนะครับลงหนาโรงพยาบาลน้ำพองอาจารย์หมูเป็นคนมารับให้นะครับ สำหรับ นั่นเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งนกฝึกผมนะครับนกฝึกหลายอยู่นี่ นกฝึกเอาขึ้นมาล่อฝึกอยู่นี่ประมาณ5 ตัวนะครับ เป็น6เป็น7กับบัก วันใหม่นะครับวันใหม่เป็นแล้วนะครับเอิ้นว่าเป็นแล้ว หวานเจี๊ยบไปมื้อเช้านี่มีเวลาไปน้อยหนึ่งกะหลุดซ้ำครับ <laughs> เจี๊ยบหลุด เดี๋ยวว่าให้เบิ่งครับ เป็นนกคู่อ่างมันมีนกคู่อ่างอยู่3 ตัว บางมนแค้นจะเป็นนกอ่างหลายนะครับมนแค้นนี่เป็นนกอ่างหลายประมาณ 7-8 ค่ำพุ่นละ แล้วก็ มีตัวเทิงหัวผมนี่ครับเป็นนก4กุกนะครับ3กุกนะครับหอย4บางนี้อ่าง2ค่ำครับลูกเบากุดขึ้นกัน แล้วก็นก ลูกของอีเพชรนะครับเพชรมาขาวที่เอามาจากอาจารย์หนุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นอาจารย์หนุ่มเป็นคนเพาะนะครับตัวนี้ เพาะเราก็เลยขอแบ่งเพิ่นมาเล่นลองเบิ่งนะครับว่าลูกอีเพชรเนี่ยมันสิเล่นดีบ่นะครับเพิ่นว่าเล่นดีครับชุดนี้ เพิ่นเลยส่งมาให้ตัวนึงครับผมเดี๋ยวก็สิให้เบิ่งนะครับ เล่นดีครับมีอ่างต้นครับนึงนะครับลูกอีเพชร แต่ว่ามีอ่างสุด <laughs> มีอ่างสุดลูกอ่างคำเดียว ลูกหวานเย็นบ่รู้ว่าสิอ้างบ่อ้างนะครับลูกหวานเย็นกับอีเพชรเนี่ยอีหมาขาวผมเนี่ยนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับอาจารย์ครับทุกท่าน ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าอีสานลานดินมีนกเหลือนกตัวใดเนี่ยนะครับ นกฝึกนะครับ ตัวนี้เป็น นกของอาจารย์หนุ่มคนหลังเขานะครับ ลูกสายดำนะครับ ลูกอีเพชรนะครับ เพชรมาขาวน้ำผมนะครับ เราตัวนี้เพาะกระเล่านะครับ เพาะอยู่น้ำอาจารย์หนุ่ม แม่มันอยู่น้ำผมผมก็เลยขอมาตัวหนึ่งนะครับ ขอมาแบ่งมาเล่นตัวหนึ่ง บ่ทันมีซื้อจ้ะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูกหวานเย็นครับ ตัวนี้เป็นลูกหวานเย็น ส่วนตัวนี้เป็น บักมนแค้นครับผม นกสองกุกกู้อ่างหนุนอ่างนะครับ ลูกเบ้ากุดของพี่นั่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปมันลงครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้เบิ่งครับฝึกนะครับ ออกป่าได้2 รอบนะครับ แต่ลงกับบ้านหลายแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ลูก เซเว่นนะครับ ตัวนี้เซเว่นแมมมาเล่นะครับ เพาะโดยพี่นั่งคือเก่าครับผม แบ่งมาจากพี่นั่งนะครับ ลูกเซเว่นจุด ที่อยู่กับพี่นั่งนะครับ ลูกเซเว่น อายุได้แล้วครับกำลังจะเริ่มฝึกนะครับผมบ้านออกป่าครับลงดินอยู่กับบ้าน นะครับ ส่วนตัวที่เห็นนี่ก็ลูกหวานเย็นครับผมหวานเย็นแม่เพชรมาขาวนะครับ แม่อาจารย์หนุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบักเลี้ยวอีจีครับตระกูลเลี้ยวของลูกเลี้ยวมะนะครับ ของอาจารย์อรุณ ตัวนี้เป็นวันใหม่ครับมืดจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ วันใหม่นะครับ เป็นวันใหม่นะครับ เป็นยางดีครับผม ผมปล่อยเสียงเง่าเกี่ยวหางอย่างของหลุดนะครับเด้อ ครับ ส่วนมานี่เป็นเพชรอีสานครับนกขเนียด อันนี้เป็นหวานเจี๊ยบครับผม ส่วนตัวนี้เป็นนกสามกุกครับ ลูกเบ้ากุดอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกเบ้ากุดอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังคึกครับผม ออกป่าทีหนึ่งครับบ้านขันครับ แต่ว่าลงดินอยู่บ้านก็ พอสมควรแล้วครับ หลายรอบแล้ว นกฝึกหลายครับ นกฝึกผมช่วงเนี้ย ฝึกบ่ทันพุ่นละพี่น้อง จังไดก็ฝากติดตามด้วยครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาครับผม เริ่มต้นก็ตัวละ 4,000 นะครับ นกฝึกอยู่บ้านแล้วหรือเอาไปออกป่าเอานะครับ คันผู้ใดย่านฝึกบ่เป็นก็ รอครับรอเดี๋ยวก็เป็นแล้วครับ จังม่นเช่นเนี่ย ม่นเช่นก็เริ่มเล่นแล้วครับ ม่นเช่นเริ่มเล่นแล้ว แต่ม่นเช่นเนี่ยเปิด หลายก็ 4,000 นะครับเด้อ เปิดหลายก็ 4,000 จักหน่อยนะครับ นกคู่อ่างประมาณ 7-8 ค่ำครับผม ตัวนี้ของอาจารย์หนุ่มครับต้อง นก อ่างเดียวนะครับอ่างคำหนึ่งต่อตัวซี่กุกว่าหัน นกอ่างสองคำนะครับ นกหลายนะครับล่ออยู่ทางล่างอีกเพียบนะครับเตรียมล่อขึ้นมา ฝึกได้พี่น้อง ล่อขึ้นมาฝึก จับผูกขาไว้แล้วล่อขึ้นมาฝึกนะครับตัวนี้ก็แม่นนะครับตัวนี้อ่างหลายนะครับ ตัวนั้นก็แม่นนะครับ อ่างหลายนะครับลูกนกผึกผูกขาไว้นะครับเตรียมล่อฝึกครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวผมออกไปหารถกันครับผม